ได้ครับ
ยูโรกล้องพี่ต่อนะ กล้องพี่ต่อนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับ
ยูโรกล้องนี้หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
โอ้ยวันนี้12 12เหรอ
ใช่
ฉันไม่ได้เปิดไฟ
พร้อมยัง
ยังครับ
อายูโรเห็น story ไปเข้าป่าไปทำอะไรคะ
อ๋อไป ไหว้พระบำเพ็ญกุศลครับ
เฮ
เออ้
ยสายบุญเลยเหรอ
จริงเหรอ
ฮะใช่ใช่ไปถ้ำนาคาคือผมไปมาหลายครั้งมากแล้วแต่ว่า
คือไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้เหรอพี่ยูโร
อ๋อไม่ครับไป
อ๋อ
ปีนเขาไหว้พระเฉยๆ
อ๋อ
ครับ
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบปีหน้าปังๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมไม่ได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษเลยครับ
อืม
ครับขอให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในทุกวัน
ก็พิเศษอยู่นะ
วางแผนไว้นานไหมคะสำหรับทริป
ไม่นานครับประมาณไม่เกิน1 เดือนครับคิดคุยกับพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยว่าเออเราไม่ได้ไปมานานแล้วจังหวะมันสามารถไปได้พอดีเราก็เลยล็อกคิวแล้วก็ไปกัน2 วัน
แต่เราไปบ่อยนะมันความถี่มันแค่ไหนพี่ยูโร
ครับ โอ้คือผมไปเมื่อถ้าไม่ได้ไปมาเกือบ2 ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ช่วงแรกๆที่เราไปกันเราไปแทบจะปีละครั้งถึงสองครั้งใช่ครับใช่แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปนานแล้วก็เลยไปสักหน่อยไปออกกำลังกายด้วยได้
เออ เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความต้องการของเราหรือว่าผู้จัดการ
ที่จริงเราแหละที่ผู้จัดการเขาไปบ่อยอยู่แล้ว
อ่า
เขาชอบเขาไปน่าจะประมาณ20-30 ครั้งแล้ว
เออ
ใช่แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปนานแล้วเราก็เลยเลือกที่จะขอไปด้วย
อ่าจุดประสงค์หลักคือออกกำลังกายหรือไหว้พระ
ไหว้พระสิดูหน้าตาครับเรา
<laughs> ไปมูเหรอไปมูใช่ไหม
ก็ประมูประมาณนั้นก็ได้ไปไหว้พระขอพร
อืม
พระยานาคอะไรอย่างนี้
เป็นยังไงบ้างแบบว่าพอได้ไปแล้วกลับมา
ใช่ กลับมาก็ดำนิดนึง <laughs> กลับมาออกไปทางค้ำฮะแดดร้อน
<laughs> เออ
เออ
กับแดดหนัก
ก็จริงๆไปตอนเช้าอ่ะแต่ขากลับอ่ะแดดมันตอนเที่ยงพอดีตอนลงแล้วก็เลยรับเต็มๆกันแดดก็ไม่ได้ทา
ช่วงนี้คนฮิตเข้าป่ากันเยอะมากพี่ยูโร
ใช่แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยอ่ะ
จริงๆเราก็อยากจะไปทัวร์แบบโอ้ไป
อยากเห็นหลายๆท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลในแอปสีดำ TikTok อะไรเงี้ย
เออเออ เออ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 
ผมก็ขึ้น feed ก็หลายๆคนก็ไปกางเต็นท์อะไรกันเงี้ยเราก็ ก็ไม่ได้สนใจนะ
<laughs> แต่ว่าขึ้นเต็มฟีด
<laughs> ไม่ เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะลำบากแล้วก็เหนื่อย
อืม
ใช่ครับผม
เน้นดูอย่างเดียวเน้นดูคนอื่นไป
เน้นดูเห็นเขามีความสุขดูวิวผ่านโทรศัพท์เอาก็ได้ แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปจริงๆก็อยากไปแหละอยากไป ดม อากาศเย็นๆต้นไม้เยอะๆ
อืม
ก็ไม่ได้ผ่อนคลายมาก
ส่วนใหญ่ที่เราว่างจากงานเราไป เข้าป่าอย่างนี้บ่อยไหมพี่ยูโรหรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
แทบจะไม่ได้ไปเลยจริงๆผมอยู่ช่อง 7 HD คืองานผมอยู่ในป่าอยู่แล้วฮะ
เออ เออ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 
ใช่ใช่ก็ไปป่าบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นป่ามีต้นไม้หรือป่า
มีลูกป่าใช่ไหมคะ
มีทุกป่าครับมีใบไม้บ้างไม่มีใบไม้บ้าง
เออ เราก็เลย enjoy กับป่า
enjoy ในป่าตั้งแต่ตอนทำงานแล้วฮะก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ป่าเท่าไหร่
เออหลายคนก็เลยแซวว่าเราเป็นคนกินอยู่กินง่ายอยู่ง่ายไงเพราะแบบเออไปถ่ายละครก็เข้าป่ากินอยู่ในป่า
อืม
feel ประมาณนั้น
จริงๆเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เรารู้สึกว่าอะไรก็ได้กินเพราะเป็นคนกิน กินเยอะ
อืม
ชอบกินครับ
เป็นดาราที่แบบเป็นตัวเองมากเขาก็แซว
เป็นตัวเองมากเป็นตัวเองก็ดีไหม
ถูกแล้ว
<laughs> ใช่เป็นใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะดูเป็นธรรมชาติไง
เออดูธรรมชาติเข้าถึงง่ายอะไร
ก็ขอบคุณ ขอบ
เข้าถึง
อย่างงี้
ขอบคุณที่ชื่นชมในแบบนั้นครับ
ง่าย เออ
ก็ดีใจที่แฟนๆเปิดรับในสิ่งที่เราเป็นตัวเองอะเนาะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วปีหน้าของเรา plan โปรเจกต์จะมีอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
แผนปีหน้าของเรา
เพราะ fan con ก็คือยาวถึงปีหน้าใช่ป่ะ
ใช่ครับมี fan con ของชาย fan con ครับก็มีหลากหลายประเทศอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็ได้ไปก็จริงๆเพิ่งไปมาประเทศแรกก็ตื่นเต้นละ
อืม
เออ
แต่หลังๆมาก็จะเริ่ม
สบายขึ้น
ทำความเคยชินเริ่มสบายขึ้นเริ่มแบบแต่ก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะอ่อนทางด้านนี้ก็ต้องเพิ่มพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่า ครั้งที่แล้วเราทำไว้เออฮือฮาอยู่
ยังไงฮะ
<laughs> เธอยังไม่ฮือฮาอีกเหรอครั้งที่แล้วที่แฟนคอน
ที่ไหนที่ไทยหรือว่า
ไทย เออ
อ๋อที่ไทยใช่ไหมโอ้ก็ว้าวกันสนั่นเมืองเลยนะ
เออ เออ คนหลายคนก็แบบต่างประเทศเขาก็เออจะได้เห็นไหม
จะได้เห็นแบบนั้นไหม
อ่า
ประเทศที่เขารอคอยกันเนี่ย
เออ
ครับครับ
เออ
ก็แล้วแต่ประเทศแล้วกันแล้วแต่โชว์แล้วกันว่า
เออ
ที่ไหนเหมาะสมอะไรสำหรับการแสดง
เออ อ่าแต่ที่ไทยนี่เดือดสุดเลยไหมที่ไทยที่ล่าสุดนี่คือเดือดสุดที่
ครับ มันเดือดสุดไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เดือดสุดขนาดนั้นนะมันเป็นน่ารักไม่น่ารักเหรอ
อืม เออน่ารักน่ารัก
พอน่ารักไงก็เลยคิดว่าในอีกหลายๆประเทศ
อ๋อ จะน่ารักแบบนี้บ้าง
เออ
อ่า เออ
<laughs> อ่ะก็รอติดตามชมในแต่ละประเทศครับผมนะ
ยังไงอะคะคุณยูโร เออ เพราะหรือว่ามันจะน่ารักเพิ่มมากขึ้นไปอีก
น่ารักเพิ่มกว่านี้อีกเหรอ ก็รอดูรอดูอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใช่ครับ
เออ
มันจะเสิร์ฟ moment แบบน่ารักเพิ่มขึ้นขนาดไหนคะในแต่ละแบบว่าประเทศอะไรเงี้ย
มันแล้วแต่โชว์มากกว่าครับเราแต่ละคนเราก็คุยแล้วก็มีการซ้อมกันเกือบทุกโชว์อยู่แล้วว่าเราจะไป
อืม
ในได้แค่ไหนบ้างแล้วก็เราอยากโชว์จุดไหนบ้างแต่ละประเทศอะไรเงี้ยก็ต้องให้แฟนๆรอชมในแต่ละประเทศนั่นแหละใช่ครับ
แต่ที่บอกว่าจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนี่คือจะไปเรียนเลยไหม
เรียนแล้วครับแต่ก็ยังได้เท่าเดิม <laughs> ไม่ค่อยรับ หัวไม่ค่อยรับ
ได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ได้ยังไงบ้างประมาณไหน
สปีกให้ฟังได้ไหมโอยังก่อนนะฮะอาจจะยังในตอนนี้ครับผม
เลเวลเท่าไหร่ของเรา
ขออภัย มันเต็มเท่าไหร่ฮะ
เต็ม10อ่ะ
เต็ม10เหรอผมให้สักสาม
อ่า
สักสามสักสี่ก็พอได้เล็กน้อย
แล้วถ้าเรียนจบจัดเท่าไหร่
น่าจะสี่ครึ่ง
ถือว่าเพิ่ม
<laughs> ก็ถือว่าพัฒนา ครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่โอ
ขอบคุณครับ
พี่โรภาพนิ่งก่อนนะ
หมดเวลาแล้วจบแบบ
โอเค
อยู่กล้องนี้นะ โอเคขอบคุณค่ะ
จะมามาแล้วเหรอ
อ๋อโอเคให้กระชับกว่านี้นิดนึงเพราะว่า
มาต่อคิว
ขอบคุณครับ